สุกเต็มต้นละ วันนี้แต่งนามา แต่งนามาเก็บ มะเขือเทศ <laughs> เราจะไปงานค่ะ ทุกคนเอ้ยดูจะ มานี่มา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  มันอร่อยเนาะ
จ้ะ
นางดูลูกนี้ดิ ลูกนี้สวยเนาะ
เรียวสวยค่ะ
อืมสวยสวยอืม ว่าจุด ไม่เป็นไรกัดออก
อือหือกำลังดก
อืมอร่อยว่ะ อืม ดูที่มือเจ๊ เอาเลยนะสามลูกเนี้ย นี่เนี่ย กินสบายใจค่ะไม่ต้องล้าง ฉีดน้ำลด นางอ่ะ กินนะ เดี๋ยวพาไปดูไอ้นั่น มะละมะละ ไปฟังหมดเลย กำลังแตกกอแล้วค่ะ กำลังช่อละอันนี้ก็ มันเหลืองเนาะ พอมันจะปั๊บหัวค่ะ มะละ เป็นมะละมะละขี้นกแต่ว่าเป็นลูกแบบลูกใหญ่นะฮะ มะละขี้นกลูกใหญ่ เราไปซื้อต้นมามันจะเป็นอ่า ต้นมันในนี่ค่ะ ต้นมันเริ่มเลื่อยแล้วอะค่ะ แต่มันจะมีอันต้นใหญ่กว่านี้นะที่เลื้อยเยอะอะฉันไม่เอาฉันเอาอันนี้ แป๊บเดียวมันก็เกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่แหละฮะ
เปิดพักออกดอก
ของเขามีลูกติดมาลูกหนึ่ง มันเลื่อยแล้วมันมีลูกติดมาลูกหนึ่ง คิดว่ามันน่าจะง่ายอ่ะ เดี๋ยวเราให้มันเลื่อยแข็งแรงติดสักพักหนึ่งเดี๋ยวฉันจะทยอยเด็ดยอดมัน จิบต้มจิ้มน้ำพริกแต่มันเดี๋ยวมันจะแตกไปอีกพอเด็ดยอดมันจะแตก ก็ได้กินแหละ เดี๋ยวนี้ยิ่งตามร้านพวกนี้เขามีแบบปลูกไว้แล้วง่ายๆเลย ย่นระยะเวลาได้ แต่ฟักทอง ฟักทองเนี่ยดูถ้าไม่เข้าท่าที่จะเอาเม็ดมาหยอดนะ
จ้ะ
เม็ดของไอ้ตะวันต้นกล้านะเม็ดพอดี เดี๋ยวดูถ้ามันไม่งามนะเพราะว่านี่มันแต่แดดมันแรงค่ะตอนเนี้ย เนี่ยน้องก็น้องก็ออกยอดอยู่นะ น้องก็ออกยอดอยู่ มันคอยจับเขาเลื้อยขึ้นไป ค่อยดูเขาเลย ไม่แกะ อ้า ตูด อืม ต้องขายเป็นเพราะเราฉีดน้ำนะ
จ้ะ น้ำ
ไปถัง โอ้โห สวยงามมาก เอามาที่เอาอีกลูกมา
พอแล้วค่ะเจ๊
โอเค พอละ